สี่แยกไฟแดงที่ขึ้นชื่อว่าไฟแดงผีหลอก เวลากลางคืน ไฟมันจะเปิดทำงานเองแม้ไม่มีรถวิ่งและบ่อยครั้ง คนขับรถที่ผ่านแถวนั้นจะเล่าว่า มีใครบางคนยืนอยู่ข้างทางบ้าง กลางแยกบ้าง ยิ่งตอนฝนตกถนนเปียกสะท้อนแสงแดงไฟแดงวูบวาบมันไม่บางยับวิญญาณก็อะไรบางอย่าง จุดเริ่มต้นของเรื่องสยอง คืนหนึ่ง คืนหนึ่งพนักงานบริษัทกลับบ้านดึกหลังเลี้ยงวันเกิดเพื่อน เขาเลือกใช้เส้นลัดผ่านแยกต้องห้ามนั้น เพราะ GPS บอกว่ารถติด ทันทีที่เข้าใกล้ๆแยก ไฟแดงกระพริบขึ้นมาเอง ทั้งที่ไม่มีรถอีกฝั่งเลย แล้วจู่หญิงสาวชุดขาวเปียกฝนก้มหน้าปิดผมยาว ยืนอยู่กลางแยก เฮ้ย เดี๋ยวชน เป้เบรกหัวทิ่มทันที แต่มองอีกที ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เขาเหยียบคันเร่งหนีออกมา ไม่หันกลับไปเลย ไม่หันกลับไปอีกเลยแฟนกาย ความจริงที่ถูกฝัง วันต่อมาเป้เล่าให้อันเพื่อนที่ทำงานฟังแอนบอกว่าก็เคยเห็นเหมือนกัน มีคนเคยเล่าว่า หญิงสาวคนนั้นเคยถูกรถชนตายคาที่เพราะคนเมาขับฝ่าไฟแดงแองเขียงวิญญาณเธอ รอความยุติธรรม หรือรอใครบางคนพาเธอกลับบ้านจะเป็นก่อนจบที่หน้าความอีกครั้งเออเป้ตัดสินใจกลับที่แยกนั้นตอนตี 2เขาเดินลงจากรถยืนกลางแยก แล้วพูดว่าถ้าคุณต้องการให้ใครพากลับบ้าน บอกผมได้ ผมไม่กลัว ลมแรงพัดผ่านทันที แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนมีใครนั่งนั่งอยู่เบาะหลัง เขาไม่หันไปมอง แต่พูดเบาว่า แค่นี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะพาไปส่ง วันรุ่งขึ้นเขาตื่นอยู่หน้าวัดใกล้สี่แยกนั้น บนเบาะหลังมีรอยน้ำฝน และในมือเขามีดอกไม้กับธูปตั้งแต่นั้นเขาไม่เคยเห็นเธออีกเลย แต่เขารู้ว่า เขาได้พาเธอกลับบ้านจริงๆ
ฟังจบแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณครับ